See ya.
Spike down A.
แล้วกูปาบอมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยเวอร์โอ้โทษทีฝีมือ
จะอยู่นี่จะอยู่นี่
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
กูวิ่งแล้ว Let's go
เกินชิบหายเลย
อะไรวะเนี่ย
นี่ให้มันสแกนติดกูไปเลย
Enemy spotted A.
กูชอบเปิดจุด เฮ้ยเรากูได้ แล้วกูเลือกอะไรได้ไหม
One enemy remaining. Flawless.
เลือกอะไรได้หรือเปล่า
มันคิดว่ากู smurf แน่เลย
โยกสี่สี่สี่ กูเลือกอะไร
เจ็บหกสิบอืม
เฮียดัก
Spike planted.
Bomb buddy out.
โอ้
Got him. Satchel out. Reloading. Satchel out. Reloading.
One enemy remaining.
อันนี้เลยอันนี้เลยเดี๋ยวกูล็อกให้
โอ้โหพี่มอสมันโหดอะไรขนาดนั้นพี่
นี่
เอา
Reloading.
ไอ้อ่ะอ่ะเป็นเป็น
Thanks.
อุ้ย
ใครเอาเป็ดเปล่า
Shame.
มอสมอส
หืม
มึงไปแดกเหี้ยอะไรมา
ทำไมอยู่ดีก็ยิงผม
อยู่ดีก็ยิงไม่เลี้ยงเลยสัตว์
มามามา
Multiple enemies A. Enemy spotted A. Satchel out. Enemy spotted A.
เอามอนมอนมึงอย่าทำแบบนี้กับกู
Reloading.
ไอ้มึงกระเบิดกูไป
ไอวิวติ่มนะ
หนึ่งสอง
ขวาล่าง
สาธุหมอตายไอ้เหี้ย เพียง
Night night. Grounded. There.
Spike down A. One enemy remaining.
ตัวไม่รู้นะ
ล่างล่างล่าง
แล้วโก้ทุบผมอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ร้อยหกสิบไอ้เหี้ยไม่ตาย
เฟรม
เฟรมเดี๋ยวมันได้ออฟเฟรม
เดี๋ยวมันได้ออฟมึงไม่เล่นนะ ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
โหลเมื่อกี้ย่ามา
หลัง ตัน
อ่า
มึงไม่ยอมหยิบ Vandal มาเล่นนี่เหี้ย
ใจสู้ไง
ใจสู้แม่มึงไม่เป็นไรมันไม่มันไม่ได้หยิบปืนเราไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
I minha família. We won't lose.
หยิบไม่ทันเหรอ
มันไม่หยิบมันมันไม่หยิบดีกว่า
บอกไปแล้วแหละว่าเออ เฟรมแล้วก็ที่กูหมายถึงก็คือให้หยิบ
กูมาทำอะไร
อ้าว